เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มฮ่องกงก็ไปสิงคโปร์ก็ไปเมืองไทยไปมันทุกที่เจอผัดซีอิ๊วมันอร่อยไม่มาตรฐานนะแล้วมันแบบไม่ติดใจอะแต่ไปเจออยู่ที่หนึ่งโอ้โหหรีดรับประกันล้านล้านเปอร์เซ็นต์ผัด100 ครั้งอร่อย100 ครั้งเลยจ้ะเส้นใหญ่หรือเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วเป็นเมนูสิ้นคิด ทำไมถึงสิ้นคิดนึกอะไรไม่ออกเชิญกินอะไรผัดซีอิ๊วราดหน้ามันอยู่แถวเนี้ยแต่ว่า ผัดซีอิ๊วหรีดเนี่ยเป็นของโปรดจริงๆ ฮ่องกงก็ไปปีนังก็ใช่สิงคโปร์ก็ไปเมืองไทยไปมันทุกที่ เจอผัดซีอิ๊วมันอร่อยไม่มาตรฐานนะแล้วมันแบบไม่ติดใจอะ แต่ไปเจออยู่ที่หนึ่งโอ้โห กินแล้วติดอกติดใจจนวันนี้น้ำมันอย่างนี้เลยอย่าเพิ่งตกอกตกใจเชื่อไหมว่าผัดซีอิ๊วใครจะนึกว่าเอาไข่ลงก่อนนะลงแล้วคั่วไข่เลยนะคะ คั่วจนไข่นี่นะหอมกระทะแล้วตามมาด้วยอะไรคะหมูหมักยังไงล่ะคุณหรีดไม่ยากไม่มีอะไรเลยนะคะน้ำมันหอยหน่อยนึงซีอิ๊วขาวกระจิตนึงน้ำตาลอีกหน่อยนึงคั่วหมูกับไข่ นี่คั่วกระเทียม เอาเคาะน้อยตามติดด้วยเส้นเลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้อย่าใส่ใดๆทั้งสิ้น ขออย่างเดียวให้เส้นนั้นต้องหอมกระทะมันจึงจะหอมจริงไอ้คุณหลีขาแล้วจะหอมยังไงถึงจะรู้ว่าหอมยังไงมือต้องเป็นระวิงมือหยุดไม่ได้นะจ๊ะสังเกตเส้นคือไข่เกาะทั้งหมูเกาะทั้งเส้น ผัดซีอิ๊วต้องมีอะไรคะคะน้าลวกไหมคุณหรีดไม่ลวกเอาก้านมาก่อนแล้วมันจะสุกเหรอคะคุณหรีดนี่แหละค่ะเคล็ดลับของคุณหรีดอยู่ตรงนี้แหละเชื่อไหมนอกจากสุกแล้วยังกรอบด้วยซ้ำไป หรีดรับประกันล้านล้านเปอร์เซ็นต์ไฟต้องรุนแรงนะจ๊ะไฟไม่รุนแรงผักคุณอาจจะขมก็ได้นะ
สงสัยนิดนึงครับคะน้านี่เราใช้คะน้าไทยหรือคะน้าฮ่องกง
หรีดว่าคะน้าฮ่องกงอร่อยกว่านะจ๊ะแต่ว่าเนื่องจากคะน้าไทยกับคะน้าฮ่องกงมันต่างตรงไหนก้านคะน้าของไทยจะใหญ่กว่าแต่เราเอาใบของฮ่องกงมันจึงจะอร่อย หมดตรงนี้เลย หมดละ ปึ๊บ ปั๊บมาจบเสร็จสิ้นละเอาคลุกเคล้าละ มือละเห็นไหมนี่หรีดจะไม่ได้ลดไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คุณเห็นคะน้าเยอะๆแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หมดละจบ ตอนนี้หรีดจะปรุงรสละ ตอนขณะที่เราปรุงรสแน่นอนค่ะต้องดับไฟ อันดับแรกปรุงอะไรจ๊ะซีอิ๊วดำซอสปรุงรส ตามมาน้ำมันหอย เราชั่งตวงวัดไม่เอานะครับเพราะชั่งตวงวัดไม่เป็น ป่ะพริกไทย น้ำตาลกระจี๊ดหนึ่งพอตอนนี้เหลืออยู่อย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ใส่ คือน้ำปลา น้ำปลาต้องใส่ยังไงคะถ้าใครเคยติดตามเลยต้องใส่สุดท้ายแล้วดับไฟแล้วขึ้น มันก็จะเค็มจากเกลือหอมจากน้ำปลาโอเคเอาเปิดไฟกลับมาที่เดิมอย่างรุนแรง แล้วทำการคลุกเคล้า เสียงมาแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้เราใส่คะน้าเยอะเพียบ มันไปหมดแล้วมันไปอยู่กับเส้นหมดเลย เห็นไหมคะไข่มันก็จะเกาะทั้งหมูเกาะทั้งเส้น น่าทานมากนี่เลย นี่เลยนะคะ หอมมากหอมจริงๆจังๆอ้าวน้ำปลาลง อ้าวละค่ะ คลุกเคล้าแล้วจบกลิ่นหอมของน้ำปลามาทันที ปึ๊บ
ครับของน้ำปลานิดหนึ่งครับ
หอมไหม ยั่วยวนไหมล่ะ เอาละ เสร็จสิ้นเสิร์ฟแล้ว ปึ๊บ ผัดซีอิ๊ว โอ้โห หอมมากขอบอก นี่ต้องให้ได้เส้นนี่ถึงจะเรียกว่า หอมกระทะหน้าตานี้เลยนะจ๊ะอึ๊บ
ทีมงานทนไหวไหมครับ
ไหวทนไหวเพราะยังไงเดี๋ยวทีมงานรู้แล้วว่าต้องได้ชิม หอมทะลุแมสเลยนะจ๊ะอร่อยจริงจังนี่คือเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มทำกี่ครั้งก็อร่อยทุกครั้งและทำผิดมาทั้งชีวิตแบบนี้เลยค่ะอร่อยเลิศ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งรัวๆให้หรีดด้วยนะคะจะได้มีเมนูมาฝากกันค่ะ